Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything.
สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสกิล buff ของอาชีพปืนนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับอาชีพปืนถือว่าเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าไม่มี buff เลยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับมีการปรับเปลี่ยน เพิ่มเติมเข้ามาให้สายอาชีพปืนมี buff นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสำหรับ buff ของสายอาชีพปืนที่เพิ่มเข้ามา จะมีความสำคัญและเพิ่มค่าความแข็งแกร่งให้กับสายอาชีพปืนได้แค่ไหน ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมดีๆของเกม Cabal Mobile กันก่อนนะครับ นั่นก็คือกิจกรรม November Box นะครับ แฟนซีแลกกล่องสุ่มสุด rare นั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 65 นะครับ จนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 นั่นเองนะครับ โดยที่จะให้เรานะครับ เก็บสะสมตัวอักษรคำว่า November นะครับ และลูกกุญแจนะครับจำนวน 5 ดอก เพื่อที่จะไปแลกรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งของรางวัลนะครับที่เราสามารถแลกได้ ก็จะมีทั้งในส่วนที่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ แล้วก็ในส่วนที่ไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ ถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ไอเทม rare นะครับ ก็อย่าพลาดกับกิจกรรมนี้นะครับ ก็เรามาดูสกิล buff นะครับของสายอาชีพปืนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดู 2 ส่วนนะครับ ก็คือในส่วนของสกิลอัปเกรดนะครับ อัปเกรดนะครับ แล้วก็สกิล sup นะครับ ส่วนสกิลโจมตีนะครับก็ไม่ได้แตกต่างนะครับ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มีอยู่ประมาณเดิมนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ทีนี้สำหรับสกิล buff นะครับที่เขาเพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็สำหรับสกิล buff ของสายอาชีพปืนนะครับ ก็จะมีหลักๆ ก็จะมี ตัวนี้นะครับที่จะเป็นเจ้าตัวเพิ่ม Critical Damage ให้กับสายอาชีพปืนนั่นเองนะก็เป็นสกิลเดิมนะครับที่สายอาชีพปืนมีอยู่แล้วสำหรับสกิลตัวนี้ก็จะเพิ่มค่า Critical Damage นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ซึ่งระยะเวลาการคงอยู่ของสกิลนะครับถึง 270 วินาทีเลยนะครับ แล้วก็สกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลตัวนี้นะครับ Lock On นะครับก็จะเป็นสกิลที่ลด Defense นะครับ เราก็จะใช้ลด Defense ของบอสนะครับ หรือว่าของคู่ต่อสู้ก็ได้ ตัวนี้ก็สามารถลดค่าพลังป้องกันได้นั่นเอง ซึ่งเป็นสกิลเดิมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ประมาณเดิม ตัวต่อมานะครับก็คือเป็นสกิลตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสกิลที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับสายชีพปืนนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ Critical Damage นะครับ จึงทำให้นะครับสายชีพนี้ทำ Critical Damage ได้ดีมากๆ ตัวนี้ก็เป็นสกิลเดิมนะครับ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ทีนี้นะครับสกิลที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มนะครับค่าหลบหลีกให้กับสายอาชีพปืนนะครับ บวกเข้ามา 550 นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสกิลที่เพิ่มเลือดให้กับสายอาชีพปืนนะครับ แล้วก็ลดการโจมตีของสกิล Amp เข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสกิลที่เพิ่มเข้ามานะครับ สามารถช่วยให้อาชีพปืนสามารถลุยได้แบบคนเดียวได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ตัวนี้เป็นสกิลใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ Overfire นะครับ สกิลตัวนี้ก็เป็นสกิลใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่ม Critical Damage นะครับ บวกถึง 31% นะครับ เพิ่ม Critical Rate นะครับ แล้วก็ Max Critical Rate ด้วย ถือว่าเป็นสกิลที่ทำให้สายอาชีพปืนนะครับ ยิงติด Critical แล้วก็ทำ Critical Damage ได้แรงมากๆ ถือว่าเป็นสกิลที่ดีนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่ามัน 40M นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีตังค์นะครับ ก็สามารถซื้อได้ เพราะว่าสกิลตัวนี้สามารถทำให้อาชีพปืนโจมตีได้แบบรุนแรงมากๆครับ และตัวต่อมานะครับสกิลที่เพิ่มเข้ามาใหม่อีก 1 ตัวนะครับสำหรับสกิล buff ก็คือเจ้าสกิล Tactical Armor นะครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับก็จะเพิ่มนะครับการดูดเลือดนะครับ เพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่มค่าเจาะเกราะนะครับ ให้กับสายอาชีพปืน ถือว่าเป็นสกิลที่ดีมากๆอีก 1 สกิลนะครับ ก็สำหรับสกิล buff ที่เพิ่มเข้ามาให้กับสายอาชีพปืน ก็ถือว่าเป็นสกิลที่ช่วยให้สายอาชีพปืนแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ถึกขึ้น สามารถลุย dungeon ได้แบบง่ายนะครับ ส่วนสกิลอัปเกรดนะครับก็เพิ่มเข้ามานะครับ มีตัวนี้นะครับ แต่ว่าจะใช้ในการ PVP นะครับเป็นหลัก ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบ PVP อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบ PVP นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าจะลดนะครับ ค่าการโจมตีของ Sword Skill Amp แล้วก็ Magic Skill Amp ได้ดีมากๆ นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นสกิลเดิมๆของสกิลอัปเกรดนะครับ เพื่อนๆชอบแนวไหนก็เลือกสกิลอัปเกรดได้ตามที่เราถนัดเลยนะครับ ก็สรุปนะครับถือว่าอาชีพปืนนะครับ มีสกิล buff ที่เข้ามาแล้วเพิ่ม แล้วช่วยให้สายอาชีพปืนนะครับ สามารถเล่นนะครับ หรือว่าลุย dungeon ได้ง่ายขึ้น ถือว่าเป็นสกิลที่เพิ่มเข้ามาถือว่าดีมากๆนะครับ ครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ โดยลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ